ผมจึงต้องถามกับท่านรัฐมนตรีว่าการชู3นิ้วยกกระดาษเปล่าและผูกริบบิ้นสีขาวเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้วตำรวจเข้าไปในสถานศึกษาได้อย่างไรผอ.และครูมีอำนาจอะไรในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของนักเรียนในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์แบบนี้แล้วถามฮะว่าจะให้ตำรวจเข้าไปคุกคามนักเรียนแบบนี้ต่อไปจริงๆเหรอฮะเมื่อไหร่จะเลิกฮะ ท่านรัฐมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์อย่างน่าเคลือบแคลงสงสัยในวันที่ 17 สิงหาว่าตำรวจสามารถบุกจับนักเรียนได้ถึงโรงเรียนถ้าทำผิดกฎหมายผมจึงต้องถามกับท่านรัฐมนตรีว่าการชู3นิ้วยกกระดาษเปล่าและผูกริบบิ้นสีขาวเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้วตำรวจเข้าไปในสถานศึกษาได้อย่างไรผอ.และครูมีอำนาจอะไรในการจำกัดสิทธิเสรีภาพของนักเรียนในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์แบบนี้แล้วถามฮะว่าจะให้ตำรวจเข้าไปคุกคามนักเรียนแบบนี้ต่อไปจริงๆเหรอฮะเมื่อไหร่จะเลิกฮะล่าสุดครับการคุกคามท่านรัฐมนตรีที่โรงเรียนไทรน้อยนนทบุรีและที่ร้อยเอ็ดยังเกิดขึ้นอยู่เลยท่านปล่อยให้ผู้ใต้บัญชาท่านคุกคามนักเรียนอย่างนี้ได้ยังไงทำผิดกฎหมายอาญาบ้านเมืองได้อย่างไรท่านไม่ปกป้องนักเรียนเลย ที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่ากระดาษ3ใบเนี่ย ปกป้องนักเรียนไม่ได้ท่านเป็นรัฐมนตรีท่านไม่ใช่เสมียนกระทรวงนะครับในเมื่อกระดาษ A4 ที่ท่านออกมา3ฉบับเนี่ยปกป้องนักเรียนไม่ได้มีการคุกคามนักเรียนต่อเนื่องผมถามฮะ หากนับจากนี้ไปเนี่ย ยังมีครูและผู้อำนวยการกระทำความผิดคุกคามเด็ก ทำทารุณกรรมอีก ท่านพูดว่าตำรวจไปจับเด็กได้อะท่านพูดไหมอะว่าตำรวจไปจับครูได้เหมือนกันที่กระทำอย่างเนี้ยกับเด็กอะผมถามว่ากระทรวงศึกษาธิการจะดำเนินการทั้งทางวินัยและดำเนินคดีอาญาและถอดถอนหรือพักใบประกอบวิชาชีพกับครูและผอ.ที่กระทำการเช่นนี้หรือไม่อย่างไร จะอำนวยความสะดวกให้เด็กและผู้ปกครองไปแจ้งความดำเนินคดีอาญากับครูและผู้อำนวยการที่กระทำอย่างนี้หรือไม่หรือกระทรวงจะเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษด้วยหรือไม่ผมถามฮะว่าท่านจะปกป้องเด็กไหม หรือจะเอาตำรวจไปจับเด็กอย่างเดียวถ้าเด็กทำผิด แล้วถ้าครูยังทำตำรวจยังเข้าไปโดยที่เด็กไม่ผิดท่านจะทำอย่างไรท่านในฐานะรัฐมนตรีจะคุ้มครองปกป้องเยาวชนของชาติไม่ให้ถูกครูบางคนผอ.บางคนกระทำทารุณกรรมและก่อคดีที่ผิดต่อกฎหมายอาญาและคุ้มครองพวกเขาให้เขาได้ชื่นใจพ่อแม่เขารู้สึกว่าลูกเขาปลอดภัยณวันที่เขาส่งลูกไปโรงเรียนปล่อยมือหอมแก้มลูกเขาพาลูกเขาไปโรงเรียนพื้นที่นั้นคือพื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่จังหวะที่ปล่อยมือลูกของเขาเขากำลังส่งลูกเขาไปอยู่ในพื้นที่สังหารพื้นที่ที่ถูกคุกคามสิทธิ์พื้นที่ที่ถูกกดด้วยอำนาจนิยมโดยที่รัฐมนตรีไม่ปกป้องอะไรลูกเขาเลย